เหยื่อเย็นครับเหยื่อเย็นครับ เหยื่อเย็นนี่คือกินตอนเย็นนะครับ นางฟ้า โอ้โหนางฟ้าครับนางฟ้า นางฟ้าครับนางฟ้า สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้PAKTHONGCHAI CHANNEL นะครับเราก็มาตกปลากันที่อ่างหินตะโง่ อีกครั้งนะครับ วันนี้มากันเยอะแยะเลยเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับก็จะมากัน หลายเจ้าเลยเบ็ดน่าจะประมาณสัก เกือบสี่สิบคัน นะครับ ตอนนี้ก็จะมีคนที่ได้ปลาไปแล้วก็จะมีผู้กองชาตินะครับแล้วแกก็ทำหลุดนะครับไปสองตัวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าวันนี้เรามี เอ่อ เบ็ดมากันเท่าไหร่นะครับมากี่เจ้านะครับเดี๋ยวพาไปชมครับ อันนี้เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมินิมินิชุดมินิมินิของ เซียนเอกับเซียนโอ นี่ อ่า ส่วนชุดที่ ของผมก็จะเป็นชุดนี้นะครับเอาชุด ตกปลานิลมาลงวันนี้นะครับ
ตกปลาอื่นไม่ได้นอกจากปลานิล
ปลาอื่นก็ตกได้ครับถ้ามันกิน
ปลากระป๋องตกได้ไหม
ปลากระป๋องก็ตกได้ครับเคยได้อยู่นะครับปลากระป๋องเปล่านี่ของเป็นผู้กองชาตินะครับวันนี้ได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็
ไซส์ประมาณ
หลุดนะครับไป
ไซส์ประมาณแปดเก้าขีดบอกบอกนะไซส์ประมาณแปดเก้าขีด
สองตัวนะครับ แล้วก็หลุดนะครับไปสองตัวนะครับ
หลุดมันธรรมดาเป็นธรรมชาติของการเล่นปลา
อันนี้ ชุดนี้เป็นของ ลุงน้อยครับลุงน้อย ลุงน้อยเบ็ดสวยนี่นี่นะดูสีสวย นะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดินไปถึงหมายเด้อกลับมา
ฝั่งนี้ มาจาก บ้านไหนครับนี่มาจากบ้านไหน โอ้มาจากสแกงามครับเจ้านี้มาจากสแกงาม อีก สี่คัน ส่วนฝั่งทางขวามือเอ้ยทางซ้ายมือทางซ้ายมือจะมีมาจากเซียนจากลำพะเพิงนะครับ มาอีก เอามากี่คันวันนี้กี่คัน หกคันครับหกคันเซียนหมายเซียนหมายลำพะเพิงครับ เอาเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่า วันนี้ จะประสบผลสำเร็จกันหรือไม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ครับมาติดตามชมกันครับ
ออกไปทางตะวันออกตะวันตกอะไรเขาเอ้ามีอย่างนะ
เหรอ
ตอนนี้กำลังเถียงกันเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเก่าว่าผู้กองแกว่าโอ้ยจะมีมากแรงนะ เออจะไปฝังไว้แกคือไม่เป็นไรครับ <laughs> ถ้าแกมีมากแกก็มาฝังผมฝากผมไว้ก็ได้ <laughs> จะใช้ให้
เอาไปแจกลูกไพ่นี้
โอ้ได้หมดเลยใช้ได้หมดเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่เอาแต่เงินกีบตอนนี้
โบราณนี่มัน
นั่น
อืม
นั่น
ผู้กองชาตินะครับ
มาดูถ่ายสักหน่อยมา
วัดขึ้นมาอีกอีกหนึ่งตัวแล้วครับ
ไปถ่ายไปถ่ายหน่อยไปถ่ายหน่อย
เอาถือไปที่นี่ถือ <laughs> ร้อน
เออก็ร้อนเขาว่ะ
เวลาป้ากินไก่แม่มาใส่ในขั้นเบา
เอ้ามันมันพันกันดีไหม พัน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 มาละ
มันคัน โอ้มาแล้วไม่ใช่นางฟ้าครับวันนี้นางงาม
นางงามหน่อยหน่อย
นางงามตู้กระจก
ๆอย่างเงี้ย
โอ้
ไปไหนก็ให้มันได้สิ
ตาน้อยตาน้อยโอ้ตาน้อยเป็นคนตัก
มันพันก็คันนั่นเลยพันไหม
ทำยุดแล้ว
เนี่ย มันไม่ใช่เหยื่อหยอก
ถ่ายตูดแกทำไมล่ะนะ
มันไม่ใช่เหยื่อหยอกมันเหยื่ออันนี้มันไม่ใช่เหยื่อหยอกก็เหยื่อเย็นเอารุดเหรอ
โอ้ยมีแต่ปลาน้อยเขา
พันไปหลายแล้วของ
เองนั่น ตั้งใจเล่นไปก่อนแล้วตะกัน
เอ๊ะก็พุทธไปแล้วกี่
เบรกน้อยเบรกน้อย
นี่กินคนหาเรียนเนี่ย
ฮะ ทำไม
โอ้วิ่งออกพืชเลยเนี่ย
อืม
เออ
เออ
เบรกน้อยไม่ต้องไปเบรกบ้างหรอก มันแข็ง
ว่ามันทำท่าตักเออ
โอ้ นางงามนี่น่ะ
ตักพิษตักถูกนี่
เออนั่นแหละ
ตักพิษตักถูไข่เกาะเบื้องอะไรมัน
เออทีมเดียวกันเขาเคยทำกันหรอก
โอ้ไม่ทำได้ไงแม่ไปเรียนลง
จะไปเชื่อข้าซื้อก็ตายบ้าเท่านั้นแล้ว
เรียนเรียนนอกหมู่กันอยู่กันวะ
ไปเชื่อข้าซื้อก็ตายเท่านั้นแล้ว
ขึ้นแล้วอ่า ขึ้นมา
ปึ๊ด ปึ๊ด
เดี๋ยวตัก
โอ้ยแค่นี้ยังไม่เท่าไหร่
โอ้ก็งามกว่าตัวเมื่อกี้นะเนาะ
เออเฮ้ยนางงามเลย
โอ้เกือบเป็นนางฟ้าเหมือนกัน
อะไรเลย
อืม
โลกว่า
เป็นโลครับเป็นโลครับตัวนี้
แต้มนี่มันเขาทีแต้มมันนั่นเอง
โอ้ยตัวรุดเขาไม่นับผม
โอ้
เอาผ้ามาผ้ามา
เอ้กลัวคันพิษนี่นับไหมกลัวคันพิษ
ไซส์นี้มันไซส์นางฟ้านะครับนางฟ้า
อ่านระยึกนี่
ดูดู ดูมันกลางปีกครับกลางปีกโอ้ดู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 สวยครับสวยสวยสวย สวยกว่าตัวของพี่กองผู้กองนิดนึง
เสียใจได้หรือว่าหมอ ว่าน้ำตาลก็มากความดันก็สูง
โอ้
ไปหาหมอมา
หลายอย่างโหดเนี่ย
เออ ยังเสียใจอยู่เลยเจ้าของ
มันจะใจอยู่นะ
เอ้าจะไปเสียใจยังไง ความดันสูง ก็ถือว่าดีนะน่ะสูงอ่ะ
อืม
น้ำตาลมากกว่า
บ้านบอก เฮ้ยเดี๋ยวรอเอาหมูอะไรก็ไม่ต้องดอกกูไม่กินหรอกวะไปแล้ววะกลับแล้ววะ
<laughs> กูหายหิวแล้ว
นั่นเด้อแม่รถเองก็ทุกไปอีกนะรถเองเนี่ยก็ทุกไปอีก โอ้โหเนี่ยมันช้ำเกินวะ
ท่านนี่แหละ
ทำนี่แหละเดี๋ยว
เฮ้ตอนอยู่ในเรือยังพอว่านะพี่
ไป อยู่ในรถเนี่ยเดี๋ยวมันแต่รถไม่มีปัญหาดอกคือ
ปฏิเสธไม่ได้เลย
คือถนนใหญ่กูไม่กลัวดอกวะอย่างน้อยมันก็ตามกูไม่ทันดอกวะ แม่ขับไปส่งถึงบ้านเพื่อเอาของลงแล้วกูเปิดแล้วกูไม่อยู่แล้ววะ
กูโล่งเลย
โอ้ยวาบเลยเว้ย
แค่อันนี้
เอ็งมาจ่ายเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเออให้มันเดินเรื่องให้วิ่ง
พันกันเลย พันสามพันเลย
เอามา
มันขอจะได้ตัว
เดินมา
ไว้ได้ตัว
โอ้มาช่วย พันมาพันมาเอาเถอะเออแล้วค่อยๆเล่นง่ายหรอพี่โจ
เออ นี่มันเล่นดูยาก
มาโอ้มาตัก อยู่ทางไหน มา
อุ้ย
เอานี่แหละปล่อยมา เป็นมาปล่อยสาย
เดี๋ยวเฟนถ่ายอยู่
มันมันพอกัน
เอา
กลัวมันตึงสายดีกว่าเพราะมันจะไม่นานนะ
เอามาเถอะนะ ไป เอา
มันจะมีแรงมาตีเลย
เอาว่าแต่แกตั้งใจเข้ามาเถอะเออ
ตีตรงไปแรงกับชนกันขึ้นเลย
เดี๋ยวไปตึงสายแกจะเข้ามาได้ไงเดี๋ยวก่อนนะมันพันกัน พดนี่
ไม่ได้ไม่ได้ เอาคันนี้
อืม
เอาอันนี้ก็น้องๆนางฟ้าเลยละครับเนี่ย เอาผ้าผ้ามาปลดเลยไปดีกว่าไปดีกว่า
พดละตัดตัดตะกร้อเลยก็ได้
คือโอ้ยเนาะใช่ไหม
อืม ไม่ต้องตัดไม่ไม่ได้พันกันอะไรกัน
เอาดูวิธีเอาดู
คล้องเฉยๆ
อืมอ่ะ
มันคล้องเฉยๆคล้องตัวเบ็ดตัวทิ่มติดปานเฉย
โอ้เฟนกับปีเส้นหน่อย
ๆระวังตัวนี้มัน งาง
ไปเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย ปลาไปเลย
นี่นี่มันติดแค่นี้นะนี่
ปลาออกไปเลยปลาออกไปเลย
อ๋อมันจะโต ถ้าดึงนั่นเดี๋ยวจะพันมันติดแค่ตรงนั้น
วางไว้ก่อนใจเย็น
ใช่ไหมก็อยู่ก็ดวงใครดวงมันอยู่ใกล้เคียงเลย
นี่ข้าวของ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่เรา มาตกปลากัน นะครับ ก็ เมื่อวานก็ได้ไป คนละสาม คนละผู้กองชาติได้เท่าไหร่นะได้สี่ใช่ไหมอ่าได้สี่แต่ตัวเล็กว่างั้นตัวเล็ก <laughs> อ่ะเขาเอาเหยื่อปลาเล็กมาของเราเหยื่อปลาใหญ่มา เดี๋ยววันนี้นะครับ
นี่มีเรียนแบบนี้ด้วย
จะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็เอามาเท่าเดิมนะครับเบ็ด แต่ผู้กองชาติไม่มาวันนี้มาลุงน้อยมาแทน ผมมาสายหน่อยวันนี้มาถึงสี่โมงเช้าน้องมันก็ดึงไปแล้ว สี่ตัวนะครับเนี่ยตอนนี้ดึงไปอีกสี่ตัว เป็นปลานิลไซส์สวยๆนะครับไซส์สวยๆเลย มีคนดึงหลุดไปตัวหนึ่งครับเมื่อกี้
ไม่มีนะครับ
เซียนโอ
ไม่เคยครับไม่เคยไม่มีประวัติครับ มีแต่บวชรองครับหลุด
แล้วก็พอดึงหลุดไปก็มานั่งเสียใจเศร้าโศกอยู่พักหนึ่ง อันนี้พอใหญ่น้อยพอใหญ่น้อยก็เอามา หกคัน
ยังไม่สักตัว
ยังเอามีแต่ปลาหยอกใช่ไหม
มีแต่เหยื่อหยอก
เออมีแต่เหยื่อหยอกทีหลังทำเหยื่อปลากินมาหน่อยอย่าไปทำเหยื่อหยอก เนี่ยแกไม่ธรรมดานะครับ อายุ เจ็ดสิบกว่าละ ดูดูเบ็ดนี่ซื้อตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มเซตเดียวกันหมดเลยสีเดียวกันหมด แล้วก็ยังมีนี่เลยเซียนมาจาก PAKTHONGCHAI อีกหนึ่งท่านครับเออบอยร้อยหลาครับแล้วก็เออสองคนเนาะเออ
วันอะไร
เอออ้วนอะไรใช่ไหม เออนี่นี่สุดยอดนี่นี่สุดยอดเซียนของอะไรนะเซียนห้วยยางไงคนนี้เออเซียนห้วยยางเลยนี่
เลี้ยงหัวยางมองนั่น
เอาเดี๋ยวมาชมกันครับวันนี้ ว่าผลจะเป็นยังไง
ถ้าเขา
นี่เราอยู่
ถ้าเขาวันเขาก็มาเนี่ย
ต้องโง่
เวลามานั่งใกล้กันเยอะมันแยก
ครับเอาละครับ
นางงามช่วยกระตุกมาแล้ว
ใครคนหมุนดา วิ่งเห็นเยี่ยมเลยเอ้ย
โอ้ขอรับโทรศัพท์
ใจเย็นใจเย็นพ่อใหญ่น้อย
ระวังกิ่งไม้นะตรงนี้มีใบไม้นะเขียวๆนั่นนะ มันดักกุ้งเหรอวะเนี่ย เออย้ายมาเห็นตัวปลา
เรียบร้อยครับตัวนี้
โอ้นาง
นางงามครับนางฟ้านางฟ้า นางฟ้านางฟ้านางฟ้า
ฟ้าเลยครับ
อืม ระดับนางฟ้าครับตัวนี้ระดับนางฟ้า ประมาณหนึ่งกก
ฮัลโหล
สวยงามครับสวยงาม
ไอ้ หมาหมาหาย
อือหือ เอฟเลยครับโอ้ดูมันกลางปีกดิกลางปีกดิ โอ้สวยงามจริงๆเอา จัดการเก็บ
ปวดร้องยังไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ก็นั่งจะว่าจะเปลี่ยนเหยื่อจังหน่อย
ตัก
นางงาม
โอ้วันนี้
นางงามครับนางงาม
หมด
ฮุบเลยใช่ไหมนี่ฮุบเลยใช่ไหมนี่
ฝีมือของเขาเองนะครับวันนี้
รุดในบางตัวเท่านั้นแหละ
มันบอก
มาแล้ว
ขนาดสายเยอะ
ก็ปิดเบรกเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็จะพอดี
แล้วมันก็
เพราะคันนี้ที่มันมันเหมือนกับ ไม่มีเสียงรอกออกเพราะว่า
ไหนอันนั้นมาด้วย
คลิกเสียงมันเบา
ดูกับผมดู ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
คลิกเสียงมันเบาคันนี้
มันแค่ไปพันสายนั่น
เนี่ยพันหน่อยพันหน่อย พันนกรุดละ ไม่ใช่รุดแต่ไม่ใช่ปลารุดนะคือรุดจากสาย
รถหลายขนาดนั้น
รุด <laughs> นี่ นี่ไม่พันเยอะล้อโอเคเลยตัวนี้นางงาม
นี่คำนี้คำนี้คำนี้รอดใต้คำนี้
เหยื่อเย็นครับเหยื่อเย็นครับ เหยื่อเย็นนี่คือกินตอนเย็นนะครับ นางฟ้า โอ้โหนางฟ้าครับนางฟ้า อืม นางฟ้านางฟ้า จัดการโดยใครนี่เซียนเอโอ้โห สุดยอด ไหนไหน
หลานกลมหลานกลม
โอ้ นี่สุดยอดเลยนี่นี่ นางฟ้าครับนางฟ้า
ต้องเอาปลาลงไปเขา เขา ต้มมาเข้าเลย
นู่นก็ไปตั้งสายทางนู่นทางนี้ วัดเบ็ด วัดกันไปนะเอาเข้าไปอีก
ปวดปวดขนาดนั้นเลย
ขน้อยเบ็ดมันเสาะแล้วมันติด
อืม อืมอืม
พอหันหลังปั๊บแม่งนั่นเลย สูงหมดเลย มันท่าเนาะตัวนี้
เออไหนว่าตาไว
โอ้
คุย
ไปครับเนี่ย
ตั้งทันเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งกำลังเข้ามาแล้ว
น้ำเลย
กินคันจิ๋วครับคันจิ๋วน้องเล็กสุด
ตื้นๆเดี๋ยว
เออนี่ก็
เอามาตื้นๆ
อืมเรียบร้อยครับผมอุ้ยนางงามนางงาม
พดพดหน้าหน้าไก่
เดี๋ยวนะเอาไป
มาผมจะถือไอ้นั่นฮะ
เฮ้ยอยู่อยู่
อยู่เด้
อยู่อยู่อยู่
เออสูงเลย
ไม่มีตึก
อยู่ไหม
มันไม่มีตึกตึก
เอ้ย
อยู่นั่นแกแกแก
ปลาน้อยนี่
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรวะ
เห็นไหมแต่มันอยู่อ่ะแกแกแก
คันมันอ่อนๆอยู่นะ
อยู่ดอก
อะไรโอ้ย นี่
ผมบนรถ
เอาไหมเอาไหม
ใช่ไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออผมบนรถจังไม่เถอะ
มันเกือบดึงแล้วนะ
บอกว่าวาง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 อย่ามาจับคันกู <laughs> อย่ามาจับคันกูวาง <laughs>
โอ้เบ็ดมันติดแล้ว
อืม
ทำขึ้นผมปัก ผมรู้เร็ว
อืม
ไปไหน แน่เป็นนางฟ้าหรือนางสวรรค์ โอ้
บีบได้ไหลบีบได้ไหล
เดี๋ยวเจ็ตสกีมาได้ก็ได้ถ้าขึ้นปนีนะเจ็ตสกีเลยไม่ต้องให้มันมุดต่อ ทำร้อยชั่วโมงอยู่เจ็ตสกีอย่างเดียวอัดมาเลยโอ้ยยัง
ชู อืม
โอ้ยลูกมันเลย แว่นแว่น
เด็กแว้น
รุ่นแว่นนี้นี่
เออแว่นไม่ใช่นางงาม
เออเป็นผมมาเลิกที่ดี
ให้มันกินคักๆอย่างวานนี่แหม
อืมมันหยอกมา
โอ้ยไม่ยอกแล้ววานนี่
เออ
วิ่งชิงกันเลยนะวาน
นี่ขาพันกันเลยลุ่มตะคุบตะคานเลยเลย
เออตะครบตะขาในวานเนี่ย
PAKTHONGCHAI Channel เลย เออมันหยับเลยเฮ้ยแต่ยังน้องตะน้อยนี้ครับบ่ายสองเนี่ย
ก็ย้อนอย่างนั้นแหล้วได้แต่ดอดไว้ คันสองเบิร์ดว่ะนับจากนี้ไปเอาไว้
ซับอันนี้ซับ ข้าวนี่ไปแล้ว อันนี้ซับ เฮ้ยอะไรมันตอนตรงนี้
จะมาอยู่รังจะมาอยู่ต้นนี่เด่น
โอ้ทำไมไม่ไฟจะกี่
รถเขาเอาเนี่ยวะเนี่ย
เออมันแตกรังมา
ออกมาเยี่ยวมันออกมาเยี่ยว ออกมาหากินน้ำออกมาเยี่ยวที่ก็ย้ายลัง
จ่ายลังไงลังล่างเขาจ่าย
ส่วนมากจะย้ายรังแล้วทางนี้ มาไกลแบบนี้
ถ้าเขาเอาต้อง ได้เห็นตอนวัดจังหวัดนั่นไหมเพราะคือเนาะ
วันนั้นวัดได้จักตัว
ตัวหนึ่งเราวันนั้น
ได้ตัวหนึ่ง
ที่มาตรงนี้คันนี้แหละไหนคันนั้นนี่นี่นี่คันนี้ มันอยู่ฝั่งนี้แล้วพอดีเลย ปั๊บ นึกว่าแต่ไม่อยู่ <laughs> ก็กิ่งไม้เนาะ
อยู่ปลาสร้อย
อ้าว
ลากโลก
โอ้ยเหยื่อปลาหน่อยเนาะ
เบา เอาไข่เต็มท้องเลย
เออใคร
ปลาสร้อยไอ้นั่นด้วยนี่ไม่ไม่ใช่สร้อยเอ้ยขาวข้างลายอ่ะ
นี่นะ
สร้อยปลาขาวอีไทยอ่ะ
ปากน้อยๆเนาะ
ดึงเข้าตรงกลางมาเลย ลืมไปรอตักมัน
ปลามัน ผมรอครับ
มาแล้วนางฟ้าครับนางฟ้าโอ้โห
นางฟ้าโอ้โหบักกัก
ยอดสุดยอด
เอาเดี๋ยวคุยกันไปต่อก่อน
พี่โดมาปลด
โอ้แสงข้าวแตะ
อืม
ผ้าเหรอ เดี๋ยวอยู่กันไปทำ
โอ้โห ครับ เดี๋ยวหน้าไปอีกหน่อยเพราะว่ามันติดใบไม้ติดใบไม้เอ๋ ข้างบนติดใบไม้
ลงไปยิบอะไร เออมีดโปดเลย
ติดใบไม้ติดใบไม้
ตกใจหมด
ครับมาแล้วครับ
อืมอ้วนปึ๊กเลย
ครับมาแล้วครับนางฟ้าอีกแล้วครับ โอ้อันนี้เกือบนางฟ้า
ไม่เกือบแล้ว
นะนางฟ้าอู้นางฟ้าเลยเว้ย ดูสีพิษเมื่อกี้นี่ปกติสีนี่มันจะเป็นนางงามงวดขาวนี่เป็นนางฟ้าเว้ย อืม
แล้ว หักเลยแล้วคัน ซื้อเวทใหม่ก็ลอกแตกก็มี ตะปูนแตก
ใหญ่เลยเนาะ
แม่วิแต่ใหญ่ๆเลย เขาไม่ให้เอาออกก็จังได้เอามีดปาดครึ่งเขาน่ะ เอามาต้มกัน
เสือเสือออกมา
เดินกระทุ่นทั้งขวามือนี่จะเป็นเดินกว้างลงมานี่
ยังไงเออเออเออ เออว่าเป็นเดินเลย
ครับเดินกว้างนู่นไปนู่นแหละ
มึงทำไมไปอ่อยตรงนั้นถึงว่าเป็นเดินวะเป็นเดิน
เดินดินแข็งปกเลยแหละ
เออเออ
ครับ
นั่นแกบอกกันเลยเออใครจะไปอ่อยมันขนของยากวะ
ไม่ถ้าได้ไปอ่อยนุ่นแล้วปลาเข้าดีๆเนาะโอ้อาจารย์
นู่นไปอ่อยตรงนี้มวนว่า
มันเป็นเป็น มันไม่ลึกหรอกได้พี่โอน่ะเป็นหาดใหญ่เท่าสนามฟุตบอลหรอวะ
อืม
อืมเป็นเดินกลาง
ครับแต่ช่วงกระทุ่นน่ะจะเป็นรูคลองแต่คลองไม่ลึกคลองใหญ่อยู่แต่ว่าไม่ลึก
อืม
แล้วบนคลองเลยเป็นหาดสองฝั่ง
อืม
เนี่ยแต่แต่ปลาพุทธอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นหาด
อ๋อเนี่ย
ครับนี่เป็นหาดไปนู่นไปกระทุ่น
ไล่ไปนู่นเลย
ครับไปนู่นเลย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
อยู่ไหม อยู่
อยู่
นักไหม เออวิ่งแหละ มาทางนี้พี่โอ้นี่เตียนเตียน
นอกเลยเนาะ
เออ
เห็นแล้ว ขึ้นน้ำแล้วขึ้นน้ำแล้ว
เออขึ้นง่ายเลย
อันนี้ละเอ็มอันนี้ละ
นี่
เอา
ลงนี้ลงนี้
มาลองเตียนเตียนนี่
ลงนู่นแหละ เออเห็นแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัดอะ เอา
เออมาติดอันนี้เอาออกที่ทีหลัง นางงาม ไซนางงามครับนางงามอยู่ยังไง
จับสายด้วย
เดี๋ยวจะดูกัน ทำขึ้นปุ๊บซับแท้
แต่ถ้าอยู่มันหย่อนแล้ว
เนาะ
อืม
ถ้าอยู่มันตกอะ
ตกแหละ
ถ้าอยู่ตกก็คืน
ตกก็คืนถ้าอยู่
แต่ถ้าเราปืนมาอย่างนั้นไม่ต้องจับสายไว้เลย
นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเนี่ย
ครับ
แม่กระโดดข้ามไปหมด
ผมมัวแต่มองดูคันนู้นคันนู้นยุกยิกยุกยิก
ก็ไอ้นี่ก็ดูแต่ทางนู้นเนาะก็ว่านี่ที่นั่นเราอ่ะ ไปแล้วเบิร์ดว่ะ
มือถ้าออกก็ทันจริง
อืมทัน
มันไม่ออก
ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อน นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับช่องPAKTHONGCHAI Channel กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ เวลามีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆท่านจะได้ชมเป็นคนแรกนะครับสำหรับการมาตกปลากันแนะนำหมายตกปลาต่างๆนะครับก็ติดตามช่องของเราได้นะครับเราไปตกตรงไหนปลาเข้าตรงไหนท่านก็ไปตกได้ครับไม่หวงนะครับไม่หวงหมาย ครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ